There hasn't been a ghost sighting in 30 years. New York in the 80s, it's like The Walking Dead.
ค้นพบอดีตอันเข้มขลัง ปลุกพลัง ล่าท้าผี
Killer replica.
A replica of what?
A ghost trap?
Ghostbusters Afterlife การผจญภัยอันคาดไม่ถึงของทายาทตระกูลสเปงเลอร์ ที่กำลังวุ่นวายกับภาระหนี้สิน จนต้องทิ้งชีวิตในเมืองใหญ่ ย้ายมาอยู่บ้านของคุณตาในเมืองชนบทเล็กๆ
My mom won't say it, but we're broke, and the only thing that's left in our name is this creepy old farmhouse our grandfather left us in the middle of nowhere.
ก่อนที่สองหลานจะค้นพบความจริงว่าคุณตาผู้ล่วงลับของเขาและเธอ คือหนึ่งในสมาชิกนักปราบผีของ Ghostbusters บริษัทกำจัดผี
Your grandfather was a Ghostbuster.
เหล่าวีรบุรุษผู้ถูกลืมไปตามกาลเวลา หลังจากหายนะในปี 1984 แต่ทั้งหมดเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เมื่อเมืองอันจืดชืดแห่งนี้ แอบซุกซ่อนความลับสุดสะพรึงเอาไว้
That has no fault lines, no fracking, no loud music even, is shaking on a daily basis.
ลึกลงไปใต้ผืนแผ่นดิน ยังมีกองทัพผีหลอกวิญญาณหลอน พร้อมออกมาสร้างความโกลาหลครั้งใหญ่ ไม่ว่านี่จะเป็นพรหมลิขิตหรือโชคชะตา ถึงเวลาปลุกพลังล่าท้าผี ฟอร์มทีมรุ่นเยาว์ปกป้องโลกด้วยอุปกรณ์จากวันวาน ในนามบริษัทกำจัดผี
Come on, darling.
It has a gunner seat?
สำหรับใครที่ have no idea ว่า Ghostbusters นั้นคืออะไร
Ghostbusters, what do you want?
และทำไมถึงเป็นแฟรนไชส์อมตะเหนือกาลเวลาแห่งยุค 80 ถูกวางไว้บนหิ้งเคียงข้างหนังดังอย่าง Back to the Future Robocop และ E.T. ถึงเวลาย้อนอดีตกันสักหน่อย ย้อนกลับไปในปี 1984 ดาวตลกชื่อดังอย่างแดนแอครอยด์ได้นำประสบการณ์เจอผีในวัยเด็ก รวมถึงตำนานอันเลื่องลือของคุณปู่ทวด ผู้ทำวิจัยเกี่ยวกับคนทรงผี มาเป็นแรงบันดาลใจสำคัญ ในการสร้างหนังตลกไซไฟไอเดียเลอะเทอะแต่สุดแสนทะเยอทะยาน
Hey, anybody see a ghost?
กับเรื่องราวของกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ ที่หวังจะพิสูจน์ให้โลกรู้ว่าผีมีจริง แต่ไม่รู้อีท่าไหน จากงานวิจัยที่ไม่เคยมีใครแคร์
You are a poor scientist.
พลิกผันกลายเป็นธุรกิจดับทุกข์กำราบผี
We came, we saw, we kicked its ass.
เปลี่ยนสถานีดับเพลิงร้างให้กลายเป็นออฟฟิศสุดเจ๋ง
Wow!
พร้อมรับมือกับเหล่าวิญญาณร้าย
Are you the Keymaster?
แต่แล้วเมื่อประตูอภินิหารได้ถูกเปิดขึ้นใจกลางเมือง พวกเขาต้องต่อกรกับโกเซอร์เดอะโกเซเรียนพญามารผู้ชั่วร้ายจากต่างมิติ
Are you a god?
รวมถึงอสูรกายมาร์ชเมลโล่หน้าหม่ำมิสเตอร์สเตย์พัฟ
Well, there's something you don't see every day.
หลังสู้รบตบตีกับโคลัมเบียพิกเจอร์สตั้งแต่เริ่มสร้างยันใกล้ฉาย ยืดเยื้อจนเอาไปทำเป็นอีกคลิปได้เลย
The Ghostbusters are here, Mr. Mayor.
The Ghostbusters. Okay, the Ghostbusters.
แต่ไม่ใช่วันนี้ สรุปสั้นๆแล้วกัน ว่าทางค่ายไม่เชื่อว่าหนังตลกไอเดียเพี้ยน ที่มาพร้อมกับผีพ่นเมือก เครื่องยิงลำแสงไขว้จะเป็นหนังฮิตติดชาร์ต แต่ด้วยพลังของไอเดียที่เอ่อล้น รวมถึงทัพนักแสดงฝีมือเฉียบ อย่างแฮโรลด์ เรมิส แดน แอครอย บิล เมอร์เรย์ เออร์นี ฮัดสัน แอนนี่ พอส และซิกอร์นี วีเวอร์ ไปจนถึงงาน special effect สุดตระการตาจาก ILM ปรากฏการณ์แห่งยุคสมัยจึงได้ถือกำเนิดขึ้น
I love this town!
Ghostbusters ครองตำแหน่งหนังทำเงินสูงสุดในอเมริกา ปี 1984 ยืนโรงฉายยาวนานข้ามปีกว่า 30 สัปดาห์ ถูกนำกลับมาฉายใหม่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า กวาดรายได้ทั่วโลกแบบทะลุเพดาน 295 ล้านเหรียญ หากปรับค่าเงินให้เป็นยุคนี้ ก็สูงถึง 667 ล้านเหรียญเลยทีเดียว
You will have saved the lives.
สิ่งที่พวกเขาสร้างกันในวันนั้น ปลดปล่อยพลังเหนือธรรมชาติ ที่ใครก็ไม่อาจต้านทานได้ เช่นเดียวกับเพลงประกอบสุดฮิตจังหวะโดนใจ
Song.
มีทั้งหนังภาคต่อในปี 1989 แอนิเมชันซีรีส์ฉายทีวี วิดีโอเกม และสินค้า merchandise ที่ยังขายได้ดีจนถึงทุกวันนี้ ส่วนหนัง reboot ที่ขาดเสน่ห์จากปี 2016 ที่พยายามเปลี่ยนเพศจากชายเป็นหญิงแบบทื่อๆ ก็ต้องขอปรับตกไปครับ ใครหลงดูไปแล้ว ก็ขอให้ลืมๆกันไปซะ เพราะแฟรนไชส์หลักเขาไม่นับญาติด้วย โอเค พักสักนิดเข้าช่วงโฆษณา แม้ว่าในชีวิตจริงจะไม่มีบริษัทกำจัดผี แต่พวกเราทุกคนก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของบริษัทกำจัดฝุ่นได้ โดย Dyson V12 detect slim เครื่องดูดฝุ่นไร้สายมาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำทั้งเลเซอร์และเซ็นเซอร์ ช่วยตรวจจับอนุภาพต่างๆ ที่คุณไม่สามารถมองเห็นได้ ดูจับได้หมดไม่พลาดสักจุด ตัวเครื่องขนาดเบาและทรงพลัง มาพร้อมระบบ Auto Detect ปรับระดับแรงดูด ให้ตอบสนองกับปริมาณของฝุ่นโดยอัตโนมัติ พร้อมหน้าจอ LCD แสดงผลแบบ Real Time ช่วยให้คุณเห็นถึงความสะอาดอย่างล้ำลึก สามารถบอกทั้งขนาดและปริมาณของฝุ่นได้ ซึ่งเจ้าฝุ่นเหล่านี้ถือเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของโรคภูมิแพ้ต่างๆ และ Dyson V12 ช่วยพวกเราได้ ตัวเครื่องน้ำหนักเบา มีอุปกรณ์เสริมหลากหลาย เข้าถึงได้ทุกซอกมุม ที่เด็ดคือ Hair Screw 2 สามารถดูดไรฝุ่นที่ฝังลึกไม่ว่าจะในโซฟาหรือเตียงของพวกเรา แถมไม่ต้องกลัวปัญหาเส้นผม หรือขนสัตว์พันการดูด ทั้งหมดนี้พร้อมช่วยให้ภารกิจทำความสะอาดบ้านของคุณ ง่ายขึ้นอย่างทรงพลัง นี่แหละครับ อาวุธปกป้องห้องดูหนังของเราจากเจ้าฝุ่นตัวดี แถมไม่ได้มีแค่เราที่ใช้เครื่องตัวนี้ โรงภาพยนตร์ระดับ World Class Embassy Diplomat Screens เขาก็ใช้เครื่องนี้เหมือนกัน เพราะพวกเขาใส่ใจในความสะอาดขั้นสุด แม่เห็นแล้วอยากเอาไปให้แก๊งกำจัดผีซะจริงๆ Dyson V12 detect slim เป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ dyson.co.th และ Dyson Demo Store ทุกสาขา โอเค ไปลุยกันต่อครับ ก่อนที่แฟนหนังทั่วทั้งโลกจะต้องมนต์เสน่ห์ของบริษัทกำจัดผี เจสันไรแมนถูกนับว่าเป็นแฟนพันธุ์แท้คนแรกของแฟรนไชส์เพราะย้อนกลับไปสมัยนั้น เขายังเป็นเพียงเด็กชายวัย6 ขวบ ลูกรักของผู้กำกับไอแวนไรแมน ผู้กำกับ Ghostbusters โดยเขาใช้เวลาส่วนใหญ่เดินตะลอนอยู่ในกองถ่ายขนาดมหึมา ที่ถูกเนรมิตให้กลายเป็นยอดตึกอพาร์ตเมนต์ต้องสาปหยอกล้อกับเจ้าหมาสยอง Terror Dog ก่อนที่ใครๆ จะรู้ว่ามันน่าสะพรึงแค่ไหน หยิบจับ Proton Pack มาเล่น ก่อนที่คนดูจะรู้ว่ามันคืออะไร เด็กน้อยในวันวาน เติบโตขึ้นเป็นผู้กำกับดีกรีชิงออสการ์ มีผลงานการันตีฝีมืออย่างจูโน่และ Up in the Air แม้ว่าผลงานที่ผ่านมาของเขาจะดูห่างไกลกับ Ghostbusters อยู่หลายขุม แต่ทุกผลงานของเจสันไรแมนล้วนอบอวลไปด้วยเรื่องราวของมิตรภาพ ครอบครัว และความสัมพันธ์ และนั่นคือหัวใจหลักที่เขาอยากนำเสนอในเรื่องราวบทที่ 3 ของแฟรนไชส์หนังภาคต่อที่แฟนๆทั่วโลกรอคอยมากว่า 30 ปี เปี่ยมด้วยจิตวิญญาณและความบันเทิง ในฐานะแฟนตัวยง และลูกชายของผู้กำกับหนังภาคต้นฉบับ เจสันไรแมนรู้ซึ้งดี ว่าการหยิบ Ghostbusters กลับมาขึ้นจอใหญ่อีกครั้ง มันสำคัญแค่ไหน มันคือโอกาสอันดีที่จะอาแขนต้อนรับ พร้อมแนะนำตัวแก่คนดูยุคใหม่ ในขณะเดียวกัน มันก็เป็นจดหมายรักแด่แฟนหนัง ที่เขาพร้อมเสิร์ฟประสบการณ์ย้อนวันวาน nostalgia กันให้หนำใจ
I found this in my living room.
โดยมีไอแวนไรแมนมารับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสร้าง นั่งดูจอมอนิเตอร์ คอยเป็นที่ปรึกษาให้ลูกชาย ตอกย้ำว่า Ghostbusters คือธุรกิจครอบครัวอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะชุดจัมป์สูทของแก๊งกำจัดผี หรือ gadget สุดล้ำ PKE Meter เครื่องสแกนผี Ghost Truck เครื่องดูดผี Proton Pack เครื่องยิงลำแสงไขว้ของทุกชิ้นล้วนถูกสร้างขึ้นมาใหม่ อ้างอิงจากพิมพ์เขียวดั้งเดิมปี 84 ด้านพาหนะคู่ใจ Ecto 1 ทีมงานยังคงใช้โครงรถคันเดิม ที่ถูกใช้ถ่ายทำหนังภาคต้นฉบับ เอามายกเครื่องใหม่ให้กลับมาซิ่งได้อีกครั้ง ซึ่งจะว่าไปก็ตลกดีครับ เพราะ 3 ปีก่อนหน้านี้ ผมและเจอรี่ได้มีโอกาสไปทัวร์สตูดิโอของ Sony Pictures และถ่ายรูปกับรถ Ecto 1 ที่จอดอยู่ โดยไม่รู้กันเลยว่า นั่นคือรถคันจริง ที่เคยใช้ถ่ายทำหนังภาคต้นฉบับพูดแล้วขนลุกเลย แม้ว่าหนังภาคเก่าจะสร้างขึ้นในยุคที่ยังไม่มี CGI เอฟเฟกต์ต่างๆ ทีมงานต้องใช้มนต์คาถา เนรมิตความพิสดารจากเทคนิคภาพซ้อน งานวาด หุ่นกล animatronics และ stop motion มาถึงวันนี้เจสันไรแมนยังคงยืนกรานว่าจะใช้สูตรการสร้างหนังแบบเดิม อย่างที่คุณพ่อเคยใช้ ซึ่งเขามองว่ามันคือสูตรลับของตระกูล ก่อนจะผสมผสานเข้ากับเทคนิคการสร้างหนังยุคใหม่ เพื่อให้คนดูได้สัมผัสถึงจิตวิญญาณดั้งเดิม เพิ่มเติมครั้งนี้คือความสมจริง ตื่นตา อลังการกว่าที่เคย อะไรที่ทำจริงได้ อย่างหุ่นกลเจ้าหมา Terror Dog พวกเขาก็สร้างมันขึ้นมาใหม่ เพื่อใช้ถ่ายทำฉาก close up นักแสดงสามารถตอบโต้ได้ด้วยจริงๆ
Hey, bud.
ส่วนอันไหนที่เกินกำลัง คอยเป็นหน้าที่ของ 3 สตูดิโอ Visual Effect ดูแลภาพรวม โดยอเลสซานโด ออนการโร จาก Men in Black International โดยพี่เขาก็ภูมิใจสุดๆ กับความไวป่วงของแก๊งน้องๆมินิพัฟที่ดูเผินๆน่ารักน่าชัง แต่เอาจริงแล้วสุดแสนอันตราย
Fire it up.
นำทีมล่าท้าผี โดยนักแสดงหล่ออมตะ พอล รัดจาก Ant-Man รับบทเป็นแกรี่ กรูเบอร์สัน คุณครูสายวิทย์สติเฟือง ที่เชื่อว่าเหตุแผ่นดินไหวที่เกิดขึ้นในเมืองแห่งนี้ เป็นภัยเหนือธรรมชาติ
This thing is real?
Absolutely.
แครี คูน นักแสดงหญิงฝีมือดีจาก Gone Girl และยังเป็นเจ้าของบทวายร้าย Proxima Midnight ใน Infinity War รับบทเป็นแคลลี่ สเปงเลอร์ แม่เลี้ยงเดี่ยว และลูกสาวผู้ห่างเหินของอีกอน สเปงเลอร์ หนึ่งในผู้ก่อตั้ง Ghostbuster และตอนนี้เธอกำลังจะค้นพบอดีตที่หายไปของคุณพ่อ หลังลูกสาวอัจฉริยะเกินวัยของเธอ ฟีบี้ สเปงเลอร์ เริ่มหยิบสิ่งของจากอดีตของคุณตา ขึ้นมาทดลองใช้งาน
What kind of scientist was Grandpa?
ฟีบี้ รับบทโดยแมคเคนนาเกรส นักแสดงเด็กเสน่ห์ล้นจาก Annabelle Comes Home แถมสาวน้อยคนนี้ยังเป็นแฟนตัวยงของ Ghostbusters
Maybe it's the apocalypse.
ร่วมด้วยโลแกนคิม ในบทพอดแคสต์ เนิร์ดแสบเพื่อนร่วมคลาสของฟีบี้ ชอบอัดพอดแคสต์เป็นชีวิตจิตใจ ล่าสุดหิวคอนเทนต์จัด ขอร่วมทีมเป็นแก๊งล่าท้าผี
I'm Podcast. Why do people call you Podcast? Oh, I call myself Podcast because of my podcast.
และคนนี้ที่เด็ด ฟินวูฟฮาร์ดจากที่เคยใส่ชุดคอสเพย์ในซีรีส์มิติพิศวง Stranger Things
Why are you Venkman? Because I'm Venkman. No, I'm Venkman. Why can't there just be two Venkman?
ครั้งนี้เขาได้เป็น Ghostbuster สมใจอยากในบทเทรเวอร์ สเปงเลอร์ พี่ชายของฟีบี้ ผู้ปัดฝุ่นรถไล่จับผี Ecto-1 ให้กลับมาซิ่งอีกครั้ง
What exactly is happening here?
Your grandfather was a Ghostbuster. We need to finish what our grandfather started.
Ghostbusters Afterlife 13 มกราคม ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น และสัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์หรูหราเหนือระดับที่ Embassy Diplomat Screens Central Embassy ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า ถ้ามีปัญหาเรื่องผี คุณจะโทรหาใคร
Who you gonna call?
ถ้าคุณรักเรื่องราวของโลกภาพยนตร์ ก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง หลากหลายกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just Do It พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย
Ghostbusters. We're ready to believe you.
We're closed.